ค่ะ วันนี้ก็ จะเอาเป้นะคะมารีวิวว่าตอนนี้เป้ที่ร้านมีรุ่นไหนบ้างยังไงนะคะ เพราะว่าคนก็ถามกันมาเยอะเหมือนกัน เพราะเป้ก็ใช้งานง่ายพับได้นะคะ ซักได้เหมือนกับกระเป๋าพับรุ่นที่ลูกค้าใช้กันนะคะ ก็วันนี้จะมีทั้งหมดรีวิวทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ ก็จะมีตัวนี้ก็คือ H0103 นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าทรงเหลี่ยม แล้วก็จะมี H0106 รุ่นนี้นะคะที่หน้าตาคล้ายกันแต่ก็จะมีกระเป๋าคาดเอว แล้วก็จะแตกต่างกันตรงซิปนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งไซส์นี้ H0093 นะคะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ที่กระทัดรัดนะคะ เริ่มที่เอาตัวที่เป็น 0093 ก่อนละกันนะคะ ตัวนี้ 0093 ก็มี 2 ลายนะคะ จะมีเป็นลาย Yellow Island สีเหลือง แล้วก็มีอีกลายหนึ่งนะคะ จะเป็นลายทาง ก็ลายแต่ละลายเดี๋ยวต่อไปจะติดในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ว่ารุ่นไหนมีเหลือลายไหนบ้างนะคะ อันนี้สีเหลือง ก็เนื้อผ้าเป็นผ้าร่มโพลีเอสเตอร์นะคะ เหมือนกระเป๋า Hapitas ทุกๆรุ่นที่ก็คือจะเน้นเป็นเนื้อผ้าเบาซักทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีช่องไว้เสียบกับคันชักกระเป๋าเดินทาง เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าสงสัยกันก็คือว่า เจ้าใบเนี้ยมันสะพายมาแล้วมัน นี่นะคะ ให้ดูก่อนว่ามันเสียบกับคันชักกระเป๋าเดินทางได้ แล้วก็เมื่อสะพายออกมาแล้วอะค่ะ ขนาดประมาณไหน อันนี้คือขนาดเมื่อสะพายนะคะ หยีสูง 160 เซนนะคะ ก็สะพายได้ไม่เล็กเกินไปนะคะ ถ้าใครที่ชอบไซส์กระทัดรัด ก็คืออันนี้เหมาะเลย แล้วก็ลูกค้ามีซื้อไปแล้วบอกว่ามันใส่ iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กขนาด 12 นิ้วได้ด้วยค่ะ ถึงแม้จะดูใบเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็ใส่ iPad ใส่โน้ตบุ๊กได้สบายเลย รับน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ไปออกกำลังกายไปฟิตเนส ไปว่ายน้ำไปทำกิจกรรม หรือว่าเดินป่าขึ้นเขาเนี่ยก็ดีมากเพราะมันเบานะคะ สิ่งที่ต้องติดตัวไปเนี่ยจะต้องเบาและไม่เป็นสัมภาระสำหรับเรานะคะ ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเที่ยวแบบไหนก็ตาม รุ่นต่อไปก็จะเป็นเป้ 0103 นะคะ เป้ทรงนี้เป็นเป้ทรงเหลี่ยมนะคะ จะมีช่องใส่ของได้ 2 ช่อง นี่นะคะ ช่องด้านหน้า 1 ช่อง ช่องด้านหน้า 1 ช่องจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่องด้านหน้า อันนี้คือช่องด้านหน้า ตรงนี้มีตะข่ายเอาไว้ใส่ของเก็บของจุกจิกได้นะคะ แล้วก็อันนี้ช่องใส่ของใหญ่ด้านใน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องกว้างใส่ของได้เลย มีช่องเล็กเอาไว้ใส่พวกของจุกจิกนะคะ เล็กๆ กุญแจ การ์ด หรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ด้านข้าง มีช่องสำหรับใส่น้ำ ใส่ขวดน้ำได้สบายเลยค่ะ เวลาเราไปเที่ยว ต่างประเทศนะคะ ใส่น้ำได้สองฝั่งเลย แล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ มีช่อง ไว้เสียบกับคันชักกระเป๋าเดินทาง ตัวนี้เป็น signature เลยนะคะของ Hapitas ก็คือเสียบได้ นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ ดีมากๆ คือว่าเวลาที่เราไปเที่ยวกลับมาแล้วอะด้วยความเป็นเนื้อผ้าแบบเนี้ย เราสามารถซักทำความสะอาดได้โดยที่เราก็เอาเข้าเครื่องซักผ้านะคะ ใส่ถุงซักผ้านิดนึง แล้วก็ซักเครื่องได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนจะซักมือก็ดีนะคะ ก็ซักแล้วตากแป๊บเดียวก็แห้งแล้วเพราะว่าเขาเป็นผ้าร่ม แล้วก็เวลาเราเดินทางเนี่ยสำหรับคนที่เดินทางไปเมืองหนาวไม่ว่าจะเป็น ฝนตกหิมะ ผ้าร่มตัวนี้ดีมาก คือลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำไม่ซึมเลย หรือว่าถ้าแบบเจอฝนเนี้ยแป๊บเดียวก็จะแห้งแล้วของข้างในก็ยังแห้งสนิท ไม่เปียกเลยนะคะ เพราะว่าด้านในอย่างในกระเป๋าที่โชว์ให้ดู คือไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าพับหรือเป้เนี่ยเขาจะมีซับในด้านในทั้งสองทุกรุ่นเลยนะคะ จะเป็นซับใน อันนี้จะเป็นตัวถัดไปนะคะ 0106 ค่ะ จะบอกว่ามันมี2ใบข้างใน สามารถเก็บใส่รวมกันได้เล็กขนาดนี้เลยนะคะ เริ่มที่ ตัวเป้ก่อนนะคะ ตัวเป้อันนี้เป็นลายทหาร มีลายไหนบ้างยังไงเดี๋ยวหยีจะติดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่ามีลายไหนบ้างในแต่ละรุ่นนะคะ อันนี้เป็นเป้เหมือนตัว 0103 ค่ะ แต่ความแตกต่างเขาคือเขาเป็นซิปเหล็กก็จะให้ความรู้สึก หรูหราเข้มแข็งนะคะ ส่วนตัวเองหยีก็ใช้ ตัวซิปเหล็กอันนี้เหมือนกัน ก็มันก็จะมีน้ำหนักมากกว่าตัวซิปพลาสติกนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือ ตรงด้านหน้าตรงนี้เขาจะมีซิปนะคะ รุ่นนี้จะมีซิปด้านหน้าไว้ใส่ของได้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ตรงนี้ ช่องด้านหน้าเหมือนกันค่ะ ใส่ของได้นะคะ เปิดใส่ของได้ ตรงนี้ ด้านในนะคะ ช่องใหญ่ใส่ของได้เหมือนกัน ผ้าซับในข้างในรุ่นนี้น่ารักมากๆค่ะนะคะ ผ้าซับในน่ารักมาก แล้วก็สิ่งพิเศษของรุ่นนี้อีกสิ่งหนึ่งก็คือกระเป๋าคาดเอวนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำเป็นชุดกันเพื่อที่จะล็อกสายตัวนี้ค่ะ เข้ากันกับของเป้ ก็คือเราสามารถใส่ของอันนี้ล็อกเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ ล็อกไปที่ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถปรับสายสั้นยาวได้ เนี่ยค่ะเราก็จะสามารถปรับสายด้านบนได้แบบนี้ นะคะ แล้วติดไปที่ด้านหลังตรงนี้เขาจะมีตัวล็อกตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะก็สะพายไปก่อนลูกค้าต้องสะพายไปก่อน สะพายก่อนแล้วก็ เนี่ยค่ะแล้วตรงนี้เราก็ค่อยมาปรับ อีกทีหนึ่งก็คือเขาต้องการที่เหมือนกับแบบจะล็อกเอาไว้อะเวลาที่เราเดินทางก็จะได้แต่สำหรับคนผู้ชายตัวใหญ่หน่อยมันก็จะพอดีกว่านี้นะคะอันนี้อาจจะใส่แล้วมันดูหลวมไปนิดนึงนะคะอันนี้คือเป้ขณะเมื่อสะพายนะคะ หรือว่าถ้าบางคนบอกว่า ก็อย่างนั้นก็ไม่อาจจะบางคนอาจจะสะพายคาดเอวนะคะตัวเอวนี่ก็ปรับสามารถปรับได้เลย สั้นยาว เนี่ยค่ะหรือจะคาดเอวไว้แบบนี้แล้วเอาเสื้อกันหนาวใส่ทับก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสาย ที่ปรับได้แล้วก็เป้และกระเป๋าคาดเอวนะคะ คนถามว่าแล้วกระเป๋าคาดเอวตัวนี้เอาไปคาดอกได้ไหมคือถ้าเป็นผู้หญิง ตัวเล็กนะคะก็อาจจะได้แต่ว่ามันก็อึดอัดเหมือนกัน นะคะก็เล็กไปนิดนึงแล้วก็แต่จริงๆคือคาดเอวก็สบายกว่าแล้วก็ ตัวกระเป๋าคาดเอวจะมีช่อง2ช่องนะคะอันนี้1ช่อง แล้วก็ตัวนี้อีก1ช่องนะคะมี2ช่อง คือ มันน่ารักมากค่ะตัวกระเป๋าคาดเอวก็น่ารักมากๆสี ลายทหาร สีนี้เท่มากค่ะ แล้วก็ซิปสีเงินยิ่งทำให้กระเป๋าดูดีขึ้นอีกนะคะอันนี้ก็ได้ไปเลยทั้งชุด2ใบค่ะ เป็นชุดเขาเลยแบบนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เป้ทางร้านเนี่ยค่ะก็จะเหลือทั้งหมด3รุ่นตามนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นคู่นี้ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะตอนนี้ทางร้านมีโปรอยู่ทุกรุ่นเลย เดี๋ยวทางร้านจะส่งลายให้เลือกนะคะว่ามีลายไหนบ้าง รับรองว่าใช้แล้วติดใจทุกรุ่นแน่นอนค่ะเป้ก็ใช้ดีไม่แพ้กระเป๋าพับเลย ขอบคุณนะคะ